คำดูถูกอุ้ยคนดูถูกเยอะนะ คนดูถูกเยอะอยู่ว่า มีทุกวันนี้เพราะคนอื่น ฉันงงมากอันนี้ฉันงงมากฉันเลยทำให้ดูว่าฉันมีทุกวันนี้เพราะใคร ก็เพราะตัวฉันเองนะ อันนี้ฉันงงมากเลยว่า คนดูถูกว่า มีวันนี้เพราะคนอื่น ก็เลยไม่เป็นไรก็ช่างเขาเขาคอมเมนต์ดูถูกเราหรือว่าเขาได้ยินเข้าหูก็มี วันนี้เพราะคนอื่นพอนะ เพราะใคร ฉันก็เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้มา8 ปีแล้วฉันทำเพจเอ้ยฉันทำบอกแอบอื่นเหรอฉันทำโซเชียลมานี่8 ปีแล้วดิ แล้ว FC ฉันก็ติดตามฉันตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์ฉันมีวันนี้เพราะใครฉันมีวันนี้เพราะฉัน เพราะใครอันนี้งงมากอันนี้งงแห้ง แม่นฉันบ่ได้อยู่หมองใดหรือหมองหนึ่ง คนมันขยันน่ะอยู่ไหนมันก็ดีหมดแหละถูกไหมไม่เกี่ยวหรอกว่า คือคนมันขี้คร้านอยู่ไสมันก็ขี้คร้านคนมันสิรวยมันอยู่ไสมันก็รวยมันบ่เกี่ยวกับคนนั้นผู้นี้ดอก แต่ข่อยงงมาว่าชีวิตข่อยดีซุมื้อนี้ย้อนคนอื่น ย้อนผู้ใด ตื่นขึ้นมาข่อยก็ขายของ การขายของในออนไลน์น่ะก็มีแต่ค่อยเป็นคนขายคนแรกค่อยเป็นคนคิดคนแรกของค่อยดิค่อยไม่ได้มีใครบอกค่อยขายของดิ อันนี้งงมากอันนี้งงจริงๆ อันนี้บอกเลยเถียงขาดใจเลยว่า ฉันมีวันนี้เพราะคนอื่นอันนี้ฉันเถียงสู้ขาดใจเลยว่าข้อไหนบ้าง list รายการมา เพราะฉันก็มีแฟนคลับมาตั้งแต่นานแล้วอันนี้เถียงขาดใจบักคักเลยว่ะ เครียดบักคักเลยว่าเขามี เมืองผู้อื่นพอนะโอ้ไม่เครียดครับ ฉันนี่เอาเฟซฉันนี่มีแฟนคลับมาแต่เมียงฟินแลนด์แล้วฉันเบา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 ปากประเดียขายของตะบะฮุงในหิมะกินหิมะหยัง โอ้ ก็เลยปฏิโทษเขาว่าเขายังสี่เขาต้องเห็นแต่เขาเบิ่งว่าเรามีวันนี้เพราะใครและวันนี้เราอยู่อย่างเงี้ยเรามีต่อไปได้ไหม หรือเรามาอยู่อย่างเงี้ยเราไม่มี ใครเราจะสามารถเดินหน้าได้ไหมเราไม่มีคนอื่น ก็พิสูจน์ให้เห็นได้ด้วยการกระทำแต่คำพูดใครๆก็พูดได้เนาะพูดให้ดูดีพูดให้หล่อพูดให้เท่พูดให้เป็น บอกให้เป็นเจ้าชายบอกเป็นได้เบิดทุกอย่างพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดได้บ่ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้อีกเรื่องหนึ่งคือจังหมู่เจ้ากับเบิ่งข่อยนะว่า บักบิ๊กนี่มันบอกบ่ นี่ มันบอกมาลำมากอยไปนี่มันเฮ็ดได้บ่ ถูกไหม ก็ต้องเบิ่งว่ามันเฮ็ดได้บ่บ้านว่ามันสิสร้างบ้านมันสร้างอะไรบ่ออฟฟิศมันเฮ็ดได้บ่ เมียงนอกมันพาลูกน้องไปหา10 คนมันไปได้บ่ พูดได้หมดพูดให้ตัวเองดูดีพูดให้ตัวเองแบบโอ้ฉันเป็นคนดีพูดได้หมด แต่ทำได้ไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้จริงๆสู้มือแต่ก็เลยแบบ โอ้ แต่กี้ข่อยเป็นคนเบาหลายเด้สู้มือเนี่ยเบาหน่อยลงเพราะว่า ก็เริ่มโตขึ้นด้วยอายุก็เยอะขึ้น แล้วเราก็เป็นผู้นำเราก็เลยต้อง นิ่งขึ้นนิดนึงแต่ความเป็นตัวเราก็ยังมีอยู่ แต่สิเบาเขาป้าเขาดงมาลำมากอยก็จะลดลง เลือกคบคน เลือกคบคน เพราะคนหวังผลประโยชน์กับเราเยอะมากแล้วเราไม่รู้ตัวเราเป็นเด็กเนาะ ยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมา มาอยู่เมืองขอนแก่นน่ะก็เจอแบบเจอคนแบบ หลอกลวงก็เยอะอยู่ แต่อันนี้งงมากเลย เพราะว่าฉันปากกัดตีนถีบมาคนเดียวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วอยู่ดีๆบอกว่าฉันไม่ได้ฉันได้ดีเพราะคนอื่นนี่อันนี้ฉันงง เอารีดรายการมาเลยว่า ฉันรีดรายการมาว่าฉันได้ดีเพราะใคร ฉันได้ดีเพราะ FC เนาะ FC support ฉัน ต้องไปขึ้นเครื่องบินแล้วเนี่ย